ที่ห้าครั้งที่แปดสิบสาม
ปู่นาคถ้าเลขออกมาตรงๆปู่นาคไปบวช
ศูนย์สามเจ็ดหนึ่งหนึ่งสองศูนย์สามเจ็ดหนึ่งหนึ่งสอง
เออครับ ถ้าเดือดเลย ก็ได้ดอก
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปดสิบสี่
อาจจะไปบวช ถือศีลในเพิ่นที่เข้าล่ะ
สามสามเก้าสองสามเจ็ดสามสามเก้าสองสามเจ็ด ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปดสิบห้า
เอารุ้นเลขไปด้วยกันค่ะ
แปดเก้าสามห้าแปดศูนย์แปดเก้า
พ่อจ๋าสาธุค่ะ
สวัสดีคร
สามห้า
สาธุ
ับ
แปด
สาธุ
พี่น้อง
ศูนย์
อ่าลุ้นลุ้นไปน้ำกันพี่น้อง
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปดสิบหก สองห้าห้าห้าสองห้าสองห้าห้าห้าสองห้า ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปดสิบเจ็ด เก้าสี่หกเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าสี่หกเจ็ดหนึ่งเจ็ด
หนีแม่ออกไปรวดไปแล้ววะ ขอบคุณนะอยากบวชจะได้มาบวชก็ได้ดอก
ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปดสิบแปด เจ็ดสี่หกเก้าแปดหนึ่งเจ็ดสี่หกเก้าแปดหนึ่ง ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่แปดสิบเก้า สี่หนึ่งเจ็ดเก้าสองเก้าสี่หนึ่งเจ็ดเก้าสองเก้า
ฮะ ไม่เห็น
รัฐบาลสามตัวเนี่ยมันถือแท้แน่นอนล่ะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
ช่วยยุแกได้เดี๋ยว
จะไปโยกแก่ไหน
โอ้ยมีผู้นอนไข่นอนปวดหัว
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองหลักที่สาม
ออกมาแม่แม่เอ้ยมาลุ่มแม่ออกมาแม่
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
ลุ้นลุ้นลุ้น อันนี้ของพ่อหยิบให้นี่นี่นี่ โอ้
พ่อเลือกใบไหนบ่จูจื้อบ่ได้
เจ็ด
ห้าใบพ่อแม่นอยู่
เจ็ดเก้าสองพอ
อืม
แล้วก็
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
สี่เจ็ดสี่
ศูนย์แปดสี่ ศูนย์แปดสี่ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปด
ก็มีดอกมีแต่ศูนย์แปดห้า
ต่อไปท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใด ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
เลขไฟ เลขไฟเลขไฟ
ยัง ยังไม่ได้ส่ง ไม่ได้ส่งไม่ได้ส่ง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
โอ้แฟนคลับแฟนคลับเนืองแน่นนะคะขอให้เฮงเฮงปังปังทุกทุกท่านเด้
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
อ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่หลักที่ห้าหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้าย
แต่ทางมันบ่เป็นของของน้ำแม่ลง
อืม
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก สามสามหก สามสามหกฟังอีกครั้งนะคะ
ขอบคุณครับ
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
เอาเหลือรางวัลสุดเหลือรางวัล
สามสามหก
ได้หายใจมาในพี่น้อง
รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งนะคะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละสองพันบาทค่ะ
เฮ้ยพอเอ้ย
มาเด้อพอเด้อเรียกลางพอเอ้ยแปดหามาเด้อพอเอ้ยออกน้ำก่อน
ห้าแปดเด้ อ
แปดหาออกมาเด้อพออีแม่อีปูยาเอ้ย
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
หันใจบ่ทั่วท้อง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามและหลักที่ห้าออกรางวัลเลขท้ายสองตัวผู้ที่ยืนประจำหลักสิบนะคะหลักหน่วยค่ะ ผู้แทนสื่อมวลชนเป็นดารานักแสดงนะคะคุณอุสามณีไวยทยานนท์หรือน้องขวัญอุสามณีค่ะและผู้ที่ยืนประจำหลักสิบนะคะผู้แทนกระทรวงการคลังผู้อำนวยการส่วนยุทธศาสตร์ระดับกรมสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังคุณพงศกรตั้งเสริมวงศ์ค่ะพร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขที่ออก
มาแปดหาคู่
แปดห้า
สองหก
โอ้
สอง
สองหกมาแล้วพี่น้อง
หก ฟังอีกครั้งนะคะ
มาแล้วได้เฮแล้วบังไฟได้เฮแล้วบังไฟ
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เออสองหกมาแล้วพี่น้อง
เลขที่ออกสองหก
เอาละ
รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสอง
เอ อพี่น้องสองหกของอีพอมาแล้วสองหกสอง
ได้แล้วสองหกพี่น้องได้แล้วสองหกได้เยอะด้วย
ตัวออกไปครบแล้ว ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งมีหนึ่ง
โอ้
สองหกตัวนี้มาแล้วสองหกตัว
รางวัล ซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ
เอ้ย
นี้มาแล้วอยู่ใน
หกล้านบาท
บ่ได้เอาน้ำมาถ่ายคลิปสั้นนะซื้อ
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลเงินรางวัล
อยู่ในลอตเตอรี่พัดอีกอยู่ในลอตเตอรี่พัดอีก
โอ
รางวัลละหนึ่ง้แสนบาทค่ะ
โอ้ ยสองหกมาถึงแล้วกูก็ถึง
สองหกมาแล้วสองหกมาแล้วพี่น้องได้แบกบังไฟแล้ว
โอ้ได้สองหกแล้ว
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
สองหกสองหกนะพ่อนะสองหกสองหก
สองหกสองหกได้ อยู่ในลอตเตอรี่พัดอีกเยอะแยะ
โอ้ยรับทรัพย์เต็มเต็มค่ะสองหกเข้าเต็มเต็มค่ะ
ได้แบกบังไฟแล้วพี่น้อง
โอ้ยแต่ย่างทุดงนะพี่พออีหลี
ได้แบกบังไฟแล้วพี่น้อง
เออสาธุสาธุ เต็มเต็ม เออดีใจนะพี่น้องป้องไปเด้อค่ะเด้อรับทรัพย์เต็มเต็มสองหกนะคะพี่น้องเนาะ
เจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลนะคะเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน เมื่อท่านประธานเห็นว่าคละกันดีแล้วจะกดออกสัญญาณ
เออ
เพื่อให้กรรมการยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้าขณะนี้ลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลักตกลงในที่รองรับแล้ว
แต่สองเก่าพออยู่เก่าสอง
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธาน
แต่ว่านั้นได้อยู่น้อยนึง
เอาไปสิจองบังไฟก็จองมาเด้อไปสิซอยบังไฟบาทเนี่ย
กรรมการ เมื่อได้ลูกบอลหมายเลขครบทั้งหกลูกแล้ว ท่านประธานจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกเอาไว้ต่างหากค่ะ
อ้าวเข้าเต็มเต็มนะคะพี่น้องคะ
และเจ้าหน้าที่
สองหกอีหลีพอคอย
โอ้ยมาถึงเด้อสื่อตะสองเจ็ด สอง
ทำไมไม่ครัวล่ะหนูน่ะ
ผมไม่กลัวหนู
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอให้ผู้ซื้อสลากซื้อสลากแต่น้อยใช้สอยประหยัดไม่
ทำไมไม่ครัวล่ะหนูน่ะ
สองหกลูก
อัตคัดเงินทอง
หกเนาะซื้อสองเจ็ดกับมาถึงแล้ว
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาการเสพติดพนัน
ข้างบนมันอาจจะออกออกจะออกสองเจ็ดก็ได
และปัญหาทางการเงิน้ อันเนื่องมาจากสลากกินแบ่งรัฐบาลและก่อนซื้อสลาก
อ่ายังเหลืออีกยังเหลืออีกห้องทองแล้วค่ะพี่น้องคะยังหน่อยๆก็ได้ห้องทองมาแล้วนะคะ
ผู้ซื้อควรคำนึงถึงโอกาสในการถูกรางวัลเป็นสำคัญค่ะ
เจิดเจิด
เจิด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 เข้าเต็มเต็ม้
โอ
ซื้อรัฐบาล
ปูลูกต้องได้แสนแน่เลย
หกสอง
เนี่ยมึงต้องได้สิมึงต้องได้สิเป็นลูกกูมึงต้องได้สิ
ในลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการ
อ่านมาแล้วปิงแปงมาแล้วสายไล่ทัน
ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มธุรกิจอาหารแช่
จ้า อาเสียงสวรรค์
เสียงสวรรค์เสียงสวรรค์
แข็ง และธุรกิจที่เกี่ยวข้องบริษัทไทยยูเนียน
เอาเว็บเบิร์ดออกของปูมีเบอร์ทั้งนั้น
นั่นเห็นว่ามาอีกแล้วปิงแปงปิงแปงมา
กรุ๊ปจำกัดมหาชน
นั่น
และ
อีกแล้ว
เออ
ประธานคณะนักศึกษาหลักสูตร
อ่าแล้วแม่
วตท รุ่นที่ ยี่สิบห้า
เอ้ยได้ย่างคือดอกได้ไอ้ชั่วอันบักลามาเตรียมโตแบกบังไฟแล้วเด้อบักลาเด้อ
คุณฤทธิรงค์บุญมีโชติ จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลัก
โอ้ได้เจ็ดสิบบาทจะปูไปนักบนนะท่านโอ
ว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดเสี่ยงลูกบอล
เออ้
ไม่
ย
หมายเลข
เป็นไรได้เท่า
สาธุ
เรียงลำดับก่อนหลังและ
ไหร่แล้วก็ดีใจ
ค่ะขอให้ได้พี่
นำลูกบอลหมายเลข
ขอให้
น้องขอให้
ที่ได้
ได้
ได้
ไว้
ได้
ขอ
ในหลักหน่วย
พ่อให้
ให้ได้ค่ะ
ทันทีค่ะ
ได้
ขอให้ได้ไว้ก่อน
ท่านประธานเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ
ดีใจนะเอฟ ซีทุกๆท่านเด้อจ้าทางสาวออ
ได้หมายเลขหก
เออสิบบาท
ทางแม่พรนะคะโอ
กรรมการออกรางวั
สาหา
้
ล
บ้านเอ
ดีใจดีใจ
อ
หกเจ็ดสองแล้ว
ประจำหลัก หน่วยนะคะผู้แทนจาก สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินผู้อำนวยการกลุ่มสำนัก
แสดงว่าพ่อถือ
ตรวจเงินแผ่นดินที่สิบแปด
อยู่ลอตเตอรี่พัดหาใบอยู่นี่สองใบ
คุณโพสุดาจันทวิเชียรจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ
เออเอามาลุ่นบนรุ่นบนรุ่นบน
ขอสามตัวตรงตรงแล้วผู้สาธุสาธุ
เอฟ ซี ทางสาวออผ้ามวลได้บ่จ้า
มาแล้วมาแล้วสายบุญสายบุญ
สายบนติ้งแตงติ้งแตงมาแล้วเด้อพี่น้อง
แป้งมาแล้วแป้งมาแล้ว
โอ้ยอาจารย์วีอาจารย์วีสวัสดีเด้อค่ะอาจารย์วีมาลุ้นน้ำกันค่ะอาจารย์ว
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะขอีเชิญท่านประธานกรรมการ
กำลังรุ่นเลขไอ้พ่อปูนาคอยู่เด้
เสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ
อ
ได้หมายเลขสี่ กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อย
โอ้ยซื้อสองเจ็ดเจ็ดสองก็บ่ถือเว้ยเนาะ
ผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการส่วนการอนุญาตการพนันและ
เนาะ แต่ว่าสิได้ขึ้นบนอยู่ดอกขึ้นบนอยู่ดอก
ได้แบกแล้วนะพี่น้องเด้อได้แบกแล้วบังไฟได้แบกแล้ว
ค้าของเก่า สำนักงานสอบสวนและนิติการ ว่าที่ร้อยตรีกิติภพทองปล้อง
สอง
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
จ้าแม่บ่ได้ซื้อบ่รู้แม่บ่ได้ซื้อ
คลายความกดดันไปแล้วพี่น้อง
แต่ว่าเจ็ดหกแม่ก็ซื้อซื้อหกสอง
ทั่วประเทศล้อคลายความกดดันแล้วพี่น้อง
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะ
ดีใจเด้อดีใจนะเอฟ ซี
อ่า
ขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
เด้อ จ้ะ อ๋อ โอ้ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ไม่ได้เบิ่งเลยเด้อเนี่ย
อืม
ได้หมายเลขสอง
มื้อนี้แม่
กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นนะคะ คุณชดานิสา
ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ค่ะ
ชำนาญเวช รองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
เจ็ดหกแม่ก็ซื้ออยู่เออเจ็ดหกซื้อ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่นนะคะ
พูดเต็มไปแล้วพูดเต็มไป
ขอเชิญท่านประธาน
พี่
แล้วสาม
กรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ
น้องหมันหมันอาจารย์วิว่าหมันหมันปู
อ่าให้มันหมานได้พี่น้องเด้อผู้ใด
ได้หมายเลขสาม
ยังมีข้างบนอยู่อีกพี่น้องยังมีข้างบนอยู่อีก
อาจารย์วีก็ว่าหมันหมัน
กรรมการ ประจำหลักพันนะคะผู้แทนกระทรวงการคลัง
จ้าจ้าสาธุจ้าลูกสาธุจ้า
ผู้อำนวยการส่วนยุทธศาสตร์ระดับกรมสำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง
มันหมันค่ะอาจารย์วีได้น้ำปูบ่ค่ะอาจารย์วีสวัสดีนะคะอาจารย์วีค่ะ
คุณพงศกรตั้งเสริมวงศ์จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
อ้าวไลฟ์สดแม่คนคือเบิ่งหลายแท้
โอ้โหธรรมดาละเนาะ
ของลูกเขามีซ้ำนี่
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะ
จดไว้จดไว้พี่น้อง
ขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ
มันมาน้ำกันผู้ใดสิเป็นเจ้าภาพบั้งไฟติดต่อมาด่วนเลยนะคะ
ได้หมายเลขหนึ่ง
งวดนี้ได้ซ้ำนี่งวดหน้าได้หลายกว่านี้ค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดสิเป็นเจ้าภาพบั้งไฟน้ำปูเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสน นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน
แล้วก็มาเดินธุดงค์น้ำกันนะคะพี่น้องนะ
ดอกเตอร์เกรียงไกร เจนประดิษฐ์ จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
มาเดินธุดงค์ด้วยกันนะคะ สื่อแต่บนจ้าโอ้ยเอาไหมเอาไหมสื่อแต่บนจ้าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวยังมีสามตัวอยู่ค่ะยังมีสามตัวอยู่ค่ะยังมีสามตัว
โอ้ยเสียดายเด้เอฟ ซี
ได้ลูกบอล
คอยนัก
อยู่
หมายเลขประจำหลักแสนนะคะ
คอยนักล่าง ซื้อแต่สามตัวผู้อ๋อเอาล้อรุ่นล้อรุ่น
และกรรมการท่านสุดท้ายค่ะ ได้แก่กรรมการหมายเลขห้า
มันต้องคั่วให้เบิดตัวพี่น้องคั่วหนู
กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบ
อ่า
ผู้แทนสื่อมวลชน ดาราและนักแสดง คุณอุสามณีไวยทยานนท์ หรือน้องขวัญของเรานะคะจะเป็นผู้ยก
ช่วงไปแล้วค่ะอีพ่อเฮาความหวัง
ช่วง
คันยก
ทั่ว
แล้วช่วงแล้วพี่น้อง
เปิดช่องให้ลูกบอล
ทั่ว
เพราะว่าหันผู้นาค
หมายเลข
โลก
กดดันละ
ตกลงในที่รองรับเป็นท่านสุดท้าย
ทั่วประเทศเนาะค่ะ
เพราะว่าทั่ว
ค่ะ
ปูเนาะ
ประเทศฝากความหวังไว้กับผู้นาคผู้นาคกดดันนี่นอนก็บ่หลับ
ค่ะ
เออ
อ่า
เขาล่างนี่ก็
เขาล่างนี่ก็ถือว่า
ช่วงแล้วเนาะค่ะปู
เออ
คลายความกดดันแล้ว
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลัก
กับหก
อย่าง
สิบเรียบร้อยแล้วนะคะ
สองหกนี่เนาะ
จ้าสองหก
สองหกพ่อสอง
สองหกจ้างหน่อยแพ้ไม่ได้ผู้นาคก็ได้อยู่
ค่ะ
ค่ะ
แพ้ไม่ได้ผู้นาคได้อยู่เพราะผู้นาคคั่วขึ้นหนูนี่
ค่ะเออ
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้ว
พ่อไปยัง ห้ามบ่มีผู้ใดซื้อบังไฟผู้นาคก็จะได้ซื้อบังไฟผู้เดียวเด้
ต่อไปเ
แม่พอได้
บัดนี้พี่น้อง
จ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสง
ซอยผู้นาคซื้อบังไฟเด้อ
เออได้สัจจะแล้วได้
ที่บรรจุลูกบอล
ได้สัจจา
นะพ่อเนาะ
หมายเลขไว้ภายใน
วาจาแล้วพี่น้องเอารุ่นเลข
เพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
สามตัวบนด้วยกันพี่น้องเอา
อ้าว
อ่าลนลนลน
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ รางวัลที่หนึ่ง